สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ
เพื่อชีวิตที่ดีของปวงประชา ละครกึ่งสารคดีที่ให้ประโยชน์เรื่องการดูแล ใส่ใจ เข้าใจในเรื่องสุขภาพ ตระหนักถึงการดูแลตนเอง ติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางททบห้า และชมย้อนหลังได้ทาง Facebook มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช YouTube ข่าว Prince Hospital ผลิตรายการโดยมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ก่อนโอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจรจากกันไป